สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคย สุขใจที่โคกหนองนาของเรานะครับสำหรับเช้านี้พบกัน เอาความสุขมาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ให้ ชมกัน นะครับนานครั้งที่ได้มานะครับ ท่านผู้ชมดูลูก ละมุด คือใหญ่มากครับ ลูกนี้เกือบเท่าแขน พัน อะไรไม่ทราบนะครับนี่โอ้โหดกดกมากครับ ปีนี้รู้สึกว่า หนาวนาน นะครับ ผลไม้ ออกดอกออกผลดีมาก ลิ้นจี่ นะครับก็ออกดอก เช่นกันนะครับ พบกันยามเช้า ส่งมาความสุขมา ให้ท่านผู้ชม ได้ชมกัน ที่ไร่ทรัพย์สมสุข เกษตรพอเพียงแบบผสมผสานตึกบายเจีย บรรยากาศดีมากครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ เมื่อวานก็ผ่าน วันวาเลนไทน์ไปแล้ว ดูบรรยากาศ รอบ บ่อนะครับบ่อนี้ก็ซึ่งเป็นบ่อหลักของเรา นะครับ เป็นบ่อที่ เก็บกักน้ำ นะครับไว้ใช้เพื่อ รดน้ำต้นไม้ ของพื้นที่ของเรา นะครับมา ชมกัน ให้อาหารปลาดูว่า ยังมีเยอะอยู่ไหม ครับ ไม่ได้ให้มาเป็นเดือนแล้ว ซึ่งก็ ให้เขา เลี้ยงแบบธรรมชาติ ครับตัดต้น กล้วยต้น อะไรทิ้งไว้ให้เขา หากินเองแบบธรรมชาตินะครับก็มีก้อนฟางก้อนอะไร เอาลงไป โอ้โห ไฮไลท์เลยนะครับตรงนี้ บ่อก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับส่วนตรงนี้นะครับเลี้ยงปลาไปประมาณ สองหมื่นตัว หลากหลายสายพันธุ์ เป็นน่าจะสิบกว่าสายพันธุ์สิบกว่าชนิด ครับมีตั้งแต่ ปลานิลปลาในปลาตะเพียนปลา ยี่สก ปลา บึกบิ๊กโพ ปลาสลิดปลาแรดปลา ปลากินพืชนะครับศูนย์รวมเลย อยากเลี้ยงไว้เพื่อชื่นชมด้วยแล้วก็ สร้างเป็นคลังอาหารให้กับ ตัวเราเองนะครับให้ ครอบครัวนะครับ เป็นคลังอาหารนะครับ เรียกว่า คลังอาหารที่ยั่งยืน นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ไม่ค่อยได้อัปเดตให้ชมเลย นะ เสียงกล้องวงจรปิดนะครับ บรรยากาศ ปีนี้ ต้นไม้ค่อนข้างเขียวได้นานหน่อยนะครับเพราะว่า อากาศ หนาว หลายเดือน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมอีก ครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไป ถ้าได้มาอยู่จริงๆก็ต้อง สร้างแบบสตอรี่การใช้ชีวิตอยู่ใน ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ผมคิดไว้ว่าในอนาคตนะครับก็จะทำเป็นสตอรี่การ ทำงานแต่ละวันทำอะไรบ้างตื่นมาทำอะไรบ้างนะครับให้ ท่านผู้ชมได้ได้ชมได้ติดตาม ผลงานการอยู่แบบ เขาเรียกอะไรอยู่แบบ พอเพียง นะครับ ซึ่งมันเป็นความสุข อย่างหนึ่งที่เราได้สร้างได้ทำ นะครับเป็นความสุขที่ เกิดจาก ความคิด นะครับ ก็เป็นเรื่องอนาคตวันข้างหน้านะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ เรา ไปขุดโคกหนองนาให้ลูกค้าก่อนนะครับเพื่อที่จะ ได้มาทำเหมือนแบบเรานะครับเราก็ได้เอา ในรูปแบบของตัวเองไปปรับปรุงพัฒนาให้กับลูกค้า ในเรื่องการขุดการ สร้าง ทำโคกหนองนาแบบเดียวกันนะครับ แต่ละพื้นที่ นะครับ คลิปหน้า นะครับ ติดตามชมกันใหม่นะครับพบกัน งานขุด โคกหนองนานะครับตอนนี้รถอยู่ที่โคราชนะครับสวัสดีครับ